เนาะทำกินเองใส่กันไปเลยค่ะ จุกๆนะพอเวลาเรากินเราก็ค่อยคลุกไป ใส่กุ้งแห้งนะเพิ่มความหอมมันกินเพลินกันไปอีกนะคะมาค่ะมาค่ะวันนี้นะเอาใจสายเส้นค่ะใครที่ชอบกินเมนูเส้นแบบกานต์มาค่ะวันนี้นะคะกานต์จะมาชวนทุกคนทำหมี่คลุกค่ะวันนี้ค่ะก็จะเป็นเส้นหมี่ไวๆแบบแห้งอะค่ะกานต์จะใช้1ห่อแช่น้ำตามหน้าซองเลยก็คือ3นาทีแล้วกานต์ก็พักไว้อันนี้กานต์มีเส้นเล็กเหลืออยู่หน่อยหนึ่งแล้วก็วันนี้จะเป็นเส้นหมี่คลุกลูกชิ้นนะคะกานต์ก็จะใช้ลูกชิ้นหมูยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะก่อนอื่นที่เราจะไปทำเส้นหมี่คลุกกันนะเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำซอสกันก่อนค่ะ มาค่ะก็จะใช้น้ำตาลทรายนะหรือน้ำตาลมะพร้าวใส่สักประมาณ10ช้อนการทำสูตรใหญ่นะคะวันนี้4 5 6 7 8 9นี่แหละตวงกันแบบง่ายๆตามกานต์ไปเลยซอสปรุงรสสักประมาณ10ช้อนเหมือนกัน2 3 4 5 6 7 8 9 10ช้อนโต๊ะนะคะซอสหอยนางรม5ช้อนโต๊ะ2 3 4 5น้ำส้มสายชู10ช้อนโต๊ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ซีอิ๊วดำหวาน5ช้อนโต๊ะใส่ไปก่อน1 2 3 4 5น้ำเปล่า20ช้อนโต๊ะ1 2 3 4 5 20นี่คนให้น้ำตาลละลายให้ส่วนผสมทุกอย่างนะคะเข้ากันในส่วนของพริกป่นอ่ะใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้อันนี้นะคะแล้วแต่ค่ะเผื่อบางบ้านแบบว่ามีเด็กน้อยๆอย่างเงี้ยอยากจะกินบ้างอะไรเงี้ยกินเผ็ดยังไม่ได้อะค่ะเราก็เว้นไว้ที่หลังก็ได้เราไม่จำเป็นที่จะต้องผสมรวมกันไปกับในน้ำซอสในขั้นตอนนี้ก็ได้ค่ะ เอาไว้ปรุงแยกต่างหากก็ได้นะคะค่ะการจะเพิ่มเกลือนะคะครึ่งช้อนชา ให้รสชาติมันเข้มข้นขึ้นคือไอตัวน้ำซอสเนี่ยต้องให้เข้มข้นเลยพอเวลาเราเอาไปคลุกกับเส้นหมี่อะรสชาติมันจะ drop ลงนะเมื่อกี้การเติมเกลือไปครึ่งช้อนชาการจะเติมอีกครึ่งช้อนชานะคะสรุปการเติมเกลือไป1ช้อนชา นี่การก็คนทุกอย่างนะคะให้น้ำตาลกับเกลือละลาย แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกัน จะมีความเปรี้ยวอมเค็มอมหวานเค็มกับหวานของการที่จะเท่ากันเลยนะนี่เลยค่ะได้แล้วค่ะนี่ค่ะประมาณนี้นะคะการก็จะเอาน้ำซอสค่ะไปตั้งไฟกัน ตั้งไฟเพื่อให้น้ำซอสนะคะสุกแล้วก็กลิ่นของน้ำส้มสายชูนะมันจะได้ระเหยออกไป เราไม่ต้องเคี่ยวนานนะเอาแค่ว่าให้เขาเดือดฟู่ขึ้นมาค่ะใช้ไฟกลางๆค่อยไปทางอ่อนนะคะค่อยๆเคี่ยว ค่ะนี่การปล่อยเดือดมานะคะสักประมาณ3นาทีได้แล้วค่ะน้ำซอสนะคะ ได้ที่พร้อมใช้งานแล้วค่ะ ค่ะตั้งน้ำเริ่มเดือดนะคะก็เอาลูกชิ้นค่ะลงไปลวก นี่เลย มีคลุกแบบงบน้อย เน้นลูกชิ้นนะงบน้อยจริงไหมลูกชิ้น ลูกชิ้นลวกได้ที่แล้วเราก็ตักขึ้นค่ะ ผักผึกเอามาลวกได้เลยนี่เตรียมไว้ค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาเส้นหมี่ค่ะเดี๋ยวการมีทริคเล็กๆนะมาแบ่งปันกันเส้นหมี่ของการ1ห่อ น้ำกลับขึ้นมาเดือดแบบนี้อยากจะให้เส้นมีความเหนียวนุ่มแล้วก็เส้นไม่เละไม่อืดนะคะให้เติมน้ำลงไปค่ะ เติมจนกว่าให้น้ำที่เดือดๆอะค่ะนิ่งเลย ประมาณนี้ค่ะนี่แหละค่ะวิธีการลวกเส้นหมี่แล้วเส้นมีความเหนียวนุ่มแล้วก็เส้นไม่เละไม่อืดจนเกินไปนะคะหลังจากนั้นเราช้อนขึ้นค่ะตักขึ้นเลย ให้เราเตรียมกระมังสำหรับที่จะคลุกนะไอ้นี่จะเป็นน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะการใส่ลงไปสักประมาณ 4-5 ช้อนนะคะแล้วเราก็เอาเส้นหมี่ใส่ลงไปเลยค่ะคลุกกับน้ำมันกระเทียมเจียวแบบนี้นะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็ไปคลุกน้ำซอสได้เลยค่ะค่ะนี่ค่ะเราก็ใช้วิธีการสะบัดสะบัดเนาะใส่น้ำมันกระเทียมเจียวเพื่อที่จะให้เส้นนะคะ มันมีความหอมแล้วก็เส้นมันจะไม่อืดค่ะหลังจากนั้นเราก็จะ น้ำซอสที่ทำไว้ค่ะนี่1ทัพพีนี้จะเท่ากับ5ช้อนโต๊ะนะคะ มี1ซอง150กรัมการจะลองใส่ลงไปสักประมาณ3ทัพพีก่อน ราดไปเลยค่ะฉ่ำๆเสร็จแล้วจากนั้นก็คลุกค่ะ ว้าวร้อน <laughs> ร้อนนะคะ คลุกไม่ไหวจ้า คลุกจนกว่าเส้นหมี่อะค่ะมันดูดน้ำซอสเข้าไปเลย ในส่วนของสีสันนะ ถ้าใครเห็นว่าสีสันมันจืดเกินไปอะค่ะเราเพิ่มซีอิ๊วดำได้นะคะ ใส่ไป3ทัพพีแล้วเรารู้สึกว่ามันจางไปอะค่ะเติมเข้าไปอีก นะเอาตามความชอบเลยสีสันปรับได้นะ เนี่ยค่ะหลังจากนั้นเราก็คลุก ให้หมี่อิ่มน้ำมันจะมีความหอมหอมน้ำซอสหอมน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะน้ำมันกระเทียมเจียวเนี่ยการจะใช้เป็นน้ำมันหมู ได้แล้ว บอกเลย รสชาติแบบเข้มข้นมากเลย นี่ค่ะ นี่ไม่ต้องกลัวนะ เห็นว่าพอการคลุกน้ำซอสมันดูแฉะๆดูไม่แห้งอะค่ะ แป๊บเดียว เดี๋ยวเส้นนะคะมันก็จะดูดซับน้ำซอสเข้าไปอยู่ในเส้น ทีนี้ล่ะเส้นนะอร่อยทุกเส้นเลย มันมีรสชาติไง นี่เราก็จะได้หมี่คลุกแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ไปเตรียมจัดเครื่องเคียงค่ะ มาใส่กันนะคะ ค่ะ เรามาจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ เราก็เอาหมี่คลุกที่ได้เนาะเนี่ยค่ะ นี่หนึ่งจานจุกๆแบบนี้เลยนะคะ รับกี่ลูกดี แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่จัดเนาะทำกินเองใส่เข้าไปเลยค่ะ จุกๆนะมีผักลวกมีลูกชิ้นแบบนี้ค่ะ จานนี้กินกี่คนดีนี่เห็นไหมตามความชอบเลยค่ะ นี่ค่ะ เด็ดดวงอยู่ตรงนี้เลย กระเทียมเจียวกากหมูนะคะ อยากรู้วิธีการทำคลิปเต็มให้เรียบร้อยแล้วนะ นี่อันนี้อร่อยค่ะ กากเจียว จะโรยตรงไหนดี ตรงนี้ละกันนะ พอเวลาเรากินเราก็ค่อยคลุกไป นี่การใส่ให้เห็นเนาะว่าการใส่อะไรลงไปบ้าง เนี่ยเดี๋ยวก็จะเคี้ยวให้ฟังเนาะความกรอบ กรอบมาก อ้าวต่อไปนะคะ เป็นเกี๊ยวกรอบค่ะ วิธีการทอดเกี๊ยวนะคะ ให้กรอบๆฟูๆแล้วก็สีสวยๆ การก็ทำคลิปเต็มไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งนะคะ ล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยจ้า กุ้งแห้งนะคะใส่กุ้งแห้งนะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ผักชีโรยหน้านะคะ เพิ่มความหอมมันกินเพลินกันไปอีกนะคะ ถั่วป่นคั่วเองค่ะ นี่เลยค่ะ หมี่คลุกค่ะ อร่อยทุกเส้นแน่นอนนะคะ ค่ะ ลองทำกันดูค่ะ หมี่คลุกฉบับง่ายๆ ตามแบบฉบับดีกว่ากินดินนะคะ